สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ประจำไตรมาสที่ 4 ของปี 2567 นะคะสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ เป็นของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ก็จะทายในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ดวงความรักสุขภาพเรื่องทั่วๆไปนะคะก่อนจะเข้าสู่การทำนายดวงขออนุญาตแจ้งข่าวกับแฟนคลับทุกท่านนะคะสำหรับใครที่รอคอยการเรียนดูดวงศาสตร์ไพ่ทาโร่อ้อมมีการเปิดคอร์สสอนสดนะคะ ผ่านโปรแกรม Zoom นะคะ ก็จะเป็นคอร์สสุดท้ายของปี 2567 นะคะคอร์สนี้จะเปิดสอนในเดือนธันวาคมนะคะ จะเป็นตารางเรียนของเดือนธันวาคมนะคะ เรียนด้วยกันทั้งหมด 10 ชั่วโมงนะคะสำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานก็สามารถเรียนได้เราจะเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็ถ่ายทอดความรู้จากประสบการณ์การทำนายการทำงานโดยตรงของอ้อนะคะ มาถ่ายทอดในวิชาคลาสเรียนให้นะคะ ค่าเรียนนะคะจากปกตินะคะอยู่ที่ 3,999 บาท ถ้าสมัคร 30 ท่านแรกรับไปเลยนะคะได้ส่วนลดเหลือเพียง 3,599 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรีบสมัครเรียนได้เลยนะคะเรามาดูกันค่ะทุกคนนะคะว่าดวงของคุณนะคะไพ่อยากจะให้แนวทางสิ่งใดกับคุณบ้างนะคะสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะใบแรกของคุณเป็นไพ่8เหรียญนะคะ Eight of Pentacles นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่10ดาบเนาะ แล้วก็4เหรียญ Four of Pentacles นะคะ Justice ขึ้นมาค่ะ ไพ่ Strength นะคะ เด็กถือเหรียญ Knight of Pentacles นะคะ เป็นไพ่6ดาบขึ้นมา King of Pentacles 2 ดาบนะคะ แล้วก็สุดท้ายของคุณนะคะ เป็นพลังงานของไพ่ The Hermit นะคะสำหรับดวงของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ เรียกได้ว่าอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่คุณกำลังจะจบเรื่องราวร้ายๆ จบในเรื่องของความสับสนนะคะ ความสับสน ความงงหรือการตัดสินใจภายใต้เหตุการณ์อะไรต่างๆ ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความกดดัน ความเหนื่อย ความเครียด แล้วคุณจะต้องใช้ความอดทนสูงมาก หรือพยายามที่จะมองโลกด้วยการใช้เหตุผลมากกว่าที่จะใช้อารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวในการตัดสินนะคะสำหรับในช่วงโค้งสุดท้ายของปี สิ่งที่อ้อเห็นขึ้นมาเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นใหม่คือการเป็นคนใหม่ที่นิ่งมากยิ่งขึ้นนะคะ รักตัวเองมากขึ้น เคารพตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นการใช้ชีวิตไปอย่างราบรื่นปกติโดยที่จะไม่มีปัญหาอะไรเข้ามากระทบจิตใจของคุณมากยิ่งนักนะคะ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือเงินนะคะ เงินรายได้นะคะ คุณอาจจะหาเงินหารายได้มาเป็นกอบเป็นกำได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ในดวงการงานของชาวราศีมีนลัคนามีนเป็นอย่างไร หลายท่านรับราชการหรือว่าเป็นรัฐวิสาหกิจนะคะ พลังงานของ Justice แล้วก็ Strength เกิดขึ้นนะคะ ก็คุณอาจจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากนะคะเขาให้ทำอะไรคุณก็ทำหมดแหละนะคะเป็นคนไม่ค่อยเถียงไม่ค่อยมีประเด็นไม่ค่อยมีการต่อต้านอะไรมากนักในเรื่องของการทำงานนะคะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมีอุดมการณ์ในการทำงานสูงมากเช่นเดียวกันสิ่งที่เห็นขึ้นมานะคะมันเป็นพลังงานที่ตัวคุณอาจจะไม่ได้มีความสุขอาจจะไม่ได้แฮปปี้มากนักเพราะว่าเป็นลักษณะของการทำไปเรื่อยๆตามอุดมการณ์นะคะตามเหตุผลตามความจำเป็นที่ควรจะทำงานเหมือนคุณทำงานเพื่อปากท้องแหละนะคะ ถามว่ามันมีปัญหาไหมอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณมากกว่าที่จะมาจากคนอื่นนะคะคุณอาจจะสับสนว่าควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะเหมือนคุณกำลังหมดไฟกำลังเหนื่อยกำลังเบื่อต่อการทำงานหรือว่ามองอนาคตของตัวเองไม่ออกว่าแท้จริงแล้วนะคะชีวิตของเราจะไปหยุดที่ตรงไหนนะคะจะอะไรคือความมั่นคงที่สำหรับคุณเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะถ้าคุณมีปัญหานะคะอาจจะเป็นปัญหาจุกจิกนะคะปัญหามาจาก อาจจะเป็นครอบครัวปัจจัยภายนอกที่ส่งผลต่อการเสียสมาธิต่อการทำงานนะคะก็อาจจะเป็นการ control ทุกอย่างได้นะคะมีเกณฑ์ว่าการงานของคุณจะอยู่ในสถานการณ์ปกติราบรื่นนะคะคุณจะมีสมาธิในการทำงานมากยิ่งขึ้นถ้าใครรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนะคะสิ่งที่เราทำมาอยู่ตลอดเวลาแต่นะคะในวันหนึ่งเรากลับไม่มีสายตาไม่มีตัวตนในสายตาของเจ้านายใดๆทั้งนั้นเลยไพ่แปะไพ่10ดาบขึ้นมานะคะเป็นการส่งสัญญาณว่าคุณหมดความอดทนแล้วนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีการตัดสินใจยุติปัญหาเรื่องวุ่นวายที่อยู่ในใจด้วยการลาออกจากงานการเปลี่ยนงานใหม่นะคะซึ่งการเปลี่ยนงานใหม่ตรงนี้คุณอยากจะทำอะไรที่ตามใจตัวเองมากยิ่งขึ้นหรืออยากจะเป็นนายตัวเองอยากทำธุรกิจส่วนตัวขึ้นมามีเกณฑ์จะได้ทำนะคะเริ่มจากกิจการเล็กๆน้อยๆของคุณนะคะในส่วนของหน้าที่การงานนะคะคุณจะมีสมาธิต่อการทำงานด้วยนะคะไม่มีอะไรให้กังวลแล้วเพราะจุดที่อ้อเห็นขึ้นมาไพ่เดสขึ้นมาคุณผ่านจุดที่ยากที่สุดในชีวิตของคุณได้หมดแล้วนะคะสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับต่อจากนี้คือการมีพลังใจขึ้นมาทำงานการได้รับแรงบันดาลใจนะคะคือคุณจะสนุกกับการทำงานมากขึ้นหรือคุณได้ค้นพบเจอว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งใดเรามีความสามารถอยู่ตรงไหนนะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีดีมากๆนะคะไพ่ The Hierophant ขึ้นมานะคะก็มันเหมือนทุกอย่างจะอยู่ในเกณฑ์ของความปลอดภัยในเรื่องของการทำงานถ้าใครถูกโจมตีนะคะคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะความถูกต้องเป็นเรื่องราวของคุณนะคะในเรื่องของการงานมีอะไรที่ไพ่อยากจะตักเตือนบ้างแนะนำกับคุณบ้างนะคะแต่ที่เห็นชัดๆคือคุณจะมีสมาธินะ ถ้าคุณเคยสับสนนะคะ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวทำให้ความสามารถในการทำงานมันลดลงอะนะคะ คุณอาจจะนั่งสมาธิเพิ่มนะคะ คุณจะมีความโดดเด่นต่อหน้าที่การงาน ผลงานของคุณจะเด่นมากสะดุดตานะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของการทำอะไรต่างๆ ก็จะเป็นไปตามความตั้งใจได้ดั่งใจคุณมากยิ่งขึ้นนะคะในด้านของความมั่นคงจะโดดเด่นที่สุดในเรื่องการงานของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ก็เป็นอะไรที่ทรงพลังนะคะอ้อเห็นความทรงพลังในตัวคุณนะคะความรู้ความสามารถนำมาประกอบอาชีพได้ด้วยนะคะ ก็ดีมากค่ะ เท่าที่ดูแล้วจะไม่มีอะไรที่รุนแรงนะคะ ค่อนข้างจะไปแบบนิ่งๆเนิบๆนะคะ เรามาดูในด้านของดวงการเงินกันนะคะ ดวงการเงินของชาวราศีมีนเป็นอย่างไรในด้านของดวงการเงินนะคะก็ส่วนใหญ่มาจากน้ำพักน้ำแรงทั้งนั้นเลยเนาะนะคะ มาจากในเรื่องของการใช้ความพยายามด้วยตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีเหตุผลในการใช้เงินนะคะ เป็นคนมีเหตุผลจะไม่ซื้อของตามใจตามอารมณ์ตัวเองมากนักนะคะ คุณอาจจะมี ฐานะการเงินที่โอเคมั่นคงอยู่ในระดับหนึ่ง แต่อยู่ๆก็ติดลบนะคะ อาจจะถูกโกงนะคะ เหมือนกันเป็นการเชื่อใจคนอื่นผิดตัดสินใจผิดพลาดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะไพ่10ดาบคือติดลบในเรื่องของการเงินเหมือนคุณทำงานอยู่ทุกวันทุกวัน แต่เหมือนคุณทำงานแบบฟรีๆเปล่าๆโดยที่คุณไม่ได้รับผลตอบแทนอะไรกลับมา เพราะเป็นในเรื่องของ การโดนโกงนะคะ หรือการตัดสินใจผิดพลาดในการลงทุนหรือรวมไปถึงการถูกกลั่นแกล้งบางคนถูกปิดดวงชะตาทำให้ทุกอย่างมันเหมือนไม่มีรายได้อะไรเข้ามาเลยอ่ะมันเหมือนดวงของคุณตกอ่ะนะคะ ค่อนข้างจะปวดหัวมากในการที่คอยแก้ไขปัญหาในเรื่องเงินอยู่ในแต่ละเดือนให้มันผ่านพ้นไปค่อนข้างหนักสำหรับชาวราศีมีน แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะมีความรอบคอบในเรื่องของการเก็บเงินมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะสามารถเก็บเงินอยู่ หรือว่ารายได้ของคุณจะเข้ามาแบบเสถียรภาพนะคะทำให้คุณสามารถจัดสรรปันส่วนในเรื่องของรายได้สำหรับใช้สำหรับเก็บสำหรับกินเนี่ยคุณจะแบ่งได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่แบบคุณต้องอดทนอีกนิดนึงนะ คุณจะผ่านมันไปได้นะคะ ในการเงินเว้นการลงทุนนะคะ งดการลงทุนกับผู้อื่นนะคะ เพราะว่าคุณมีดวงจะถูกฉ้อโกง ลงทุนไปแล้วจะไม่ได้อะไรกลับมาเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในด้านของการเงินนะคะ เห็นไหมเป็นในเรื่องของมิจฉาชีพออนไลน์นะคะ อย่าโอนให้ใครโดยที่คุณไม่ได้ตรวจสอบไพ่ The Hangman ขึ้นมานะคะ ทางออนไลน์หรือแม้กระทั่งคนใกล้ตัวนี้แหละยังทำคุณได้เลยนะคะ ยังทำร้ายคุณได้เลย พลังงานของไพ่ Temperance ขึ้นมาด้วยนะคะ ก็ในส่วนนี้นะคะ สิ่งที่อ้อเห็นขึ้นมาคือมันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้เงิน หรืออยู่ในช่วงของการแก้ไขปัญหาเพื่อจะมีการอุดรอยรั่วนะ เพราะบางทีคุณหาเงินมาได้มันก็จ่ายออกจ่ายออกอย่างเดียวเลยเหมือนเก็บเงินไม่อยู่นะคะ แต่ดูแล้ว control ได้แน่นอนนะคะสำหรับโค้งสุดท้ายของปีนะคะ มันจะเป็นพลังงานของคนที่รู้สึกอิ่มตัวกับการใช้เงินนะคะ สมถะเรียบง่ายอยู่กับความเรียบง่ายก็ได้นะคะโอเค ต่อมาค่ะทุกคนนะคะ เรามาดูในด้านของดวงสุขภาพกันนะคะ พลังงานของสุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยเนาะช่วงนี้สุขภาพไม่ดีเลยนะคะไพ่10ดาบขึ้นมา ถึงขั้นแอดมิดก็ได้ หรืออาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการผ่าตัดนะคะ ระมัดระวังนะคะ อุบัติเหตุได้ด้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับสายตาภาพมัวอารมณ์หงุดหงิดนะคะ น้ำในหูไม่เท่ากันก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น2ดาบขึ้นมาพร้อมกันถึง2สำรับเลยนะคะโรคภัยไข้เจ็บนะคะ มาจากการทำงานหนักกระดูกสันหลังปวดคอบ่าไหล่สะบักนะคะ เป็นอาการเรื้อรังด้วยนะคะ รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายเพราะว่ารักษาแล้วคุณก็กลับมาใช้พฤติกรรมชีวิตเดิมๆแบบเดิมๆนะคะ มันก็เลยอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ พลังงานของไพ่3ถ้วยขึ้นมานะคะ คุณดูแลตัวเองหน่อยนะคะ ใส่ใจตัวเองหน่อยเดี๋ยวสุขภาพของคุณจะกลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติได้นะคะ เรามาดูในด้านของดวงความรักนะคะ ดวงความรักของชาวราศีมีนคนโสดนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ก็สำหรับคนโสดนะคะก็อาจจะอยู่กับตัวเองเนาะตัวคุณเป็นคนที่แบบรักคนยากนะคะ คุณอาจจะยังไม่อินกับการมีแฟน เพราะคุณเป็นคนที่เฉยๆกับการมีแฟนก็ได้นะคะไพ่Justice ขึ้นมากับ Strength เป็นคนที่รักคนยาก อาจจะเป็นคนที่ช่างเลือกพิถีพิถันใส่ใจนะคะ ใส่ใจมากๆเลยนะคะ ความรักน่ะอาจจะเป็นความขมขื่นในความทรงจำของคุณ คุณก็เลยไม่ปรารถนาที่จะมีแฟน ค่อนข้างจะปิดกั้นตัวเองไปพอสมควรนะคะราวกับว่าคุณเข็ดกับความรักไปแล้วนะคะสำหรับคนโสดอาจจะทุ่มเวลาทั้งหมดมาในเรื่องของการทำงานนะคะไพ่8เหรียญขึ้นมา คุณอยากทำงาน คุณอยากทุ่มเวลาทั้งหมดไปสู่การสร้างเนื้อสร้างตัวของคุณนะคะ ในดวงของความสัมพันธ์ บางคนยังมีแผลอยู่ในใจ ยังมีความเจ็บปวด ยังมีความกังวล ยังเอาเรื่องราวในอดีตมาเหมารวมตัดสินกับคนที่กำลังจะเข้ามาว่าเป็นคนที่ไม่ดี สิ่งนี้ไม่ดีไม่ควรจะทำเพราะคุณกำลังสร้างกฎแห่งแรงดึงดูดแบบผิดๆนะคะ เพราะมีเกณฑ์จะมีชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ในลักษณะของการเข้ามาตรงนี้นะคะ ถามว่าดีไหม สิ่งที่อ้อเห็นขึ้นมาคือค่อนข้างจะดีนะคะ ดีในตรงนี้คือเขามาให้แนวคิดที่ดีกับคุณ มาให้พลัง มาให้ทัศนคติที่ดี หรือว่ามาเปลี่ยนแปลงมุมมองอะไรต่างๆสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีน เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงภูมิฐานมากๆ คุณมีเกณฑ์ได้เจอเขานะคะ ในระหว่างการเดินทางหรือการโยกย้ายเกี่ยวข้องกับการทำงานได้ คนนี้เป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณนะคะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความ ความสุขุมนะคะ เป็นคนสายบุญ เป็นคนใจดีนะคะ ชอบเป็นผู้ฟังนะคะ เป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็เป็นคนมีเหตุมีผล การได้เจอกันในครั้งนี้อาจจะผ่านช่องทางแชทออนไลน์นะคะ เป็นเดทการหาคู่ออนไลน์ก็ได้ แต่ถ้ากรณีหาคู่ออนไลน์รบกวนเช็คประวัติดีๆนะคะ เพราะส่วนใหญ่นะจะเป็นมิจฉาชีพนะคะ แทนที่จะเป็นกัลยาณมิตรก็จะเป็นมิจฉาชีพแทนนะคะ มิจจี้อะไรอย่างนี้นะคะ ไพ่5เหรียญนะคะ The Sun ขึ้นมานะคะ คุณจะได้เจอความรักที่มันดีมากเลยนะ เพียงแต่ว่าตัวคุณเนี่ยกลับไม่รู้สึกตื่นเต้น สิ่งที่คุณควรจะทำคือลุกขึ้นมาปลุกพลังงานตัวเองให้มีความกระตือรือร้นได้แล้วนะคะ คุณควรจะ enjoy กับการมีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน เพราะมีอะไรดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักที่จะมาเป็นน้ำชโลมใจ มาเป็นขวัญกำลังใจในการใช้ชีวิตกับคุณให้กับคุณได้นะคะ คนคนนี้นะคะเข้ามาเขาจะมอบความรักให้กับคุณแบบไหนบ้าง เขาจะมอบความรักให้กับคุณแบบไหนบ้างคะ เป็น2ถ้วยการแบ่งปันการ sharing นะคะ sharing แบ่งปันการดูแลนะคะไพ่ The World ขึ้นมา เป็นโลกทั้งใบให้กับคุณก็ยังได้เลยนะคะ เป็นความหวังใหม่ๆ เป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ความสนุกสนานนะคะ เป็นความรักที่มี passion นะคะ ก็การได้เจอเขาอ่ะ เขาสามารถ ทำให้คุณเปิดใจได้แหละ เขามีความสามารถ เขามีจิตวิทยาสูงมากๆนะคะ คุณหนีไม่พ้นการมีแฟนหรอก ยิ่งคุณไม่อยากมีคุณต้องมี แต่ถ้าตอนไหนคุณอยากมีแฟนมากๆ คุณจะไม่มีนะคะ พลังงานมันค่อนข้างจะเปลี่ยนสลับกันพอสมควรเลยนะคะเรามาดูในส่วนของดวงความรักสถานะที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ในตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นความรักที่มันนิ่งๆเนาะนิ่งมากนะคะ ดูไม่ค่อยได้คุยอะไรกันเลย อาจจะเป็นคนที่มีฟอร์มกันทั้งคู่ คุณก็มีเขาก็มี หรือว่าต่างคนต่างดูท่าทีของกันและกันอยู่นะคะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นชาวราศีตุลลัคนาตุลหรือชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ เขาเป็นคนที่มีอีโก้มากเลยนะ เขามีฟอร์มนะ เขาแบบว่าค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบนึกถึงภาพลักษณ์ตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างสูง เป็นชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภนะคะ เป็นชาวต่างชาติได้เหมือนกัน พลังงานความรักไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกอึดอัดกับความนิ่งของเขามากจนเกินไป ในความนิ่งตรงนี้ นะคะ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้ากับการรอคอยความชัดเจนจากเขา แล้วกำลังบีบคั้นตัวเองให้รีบตัดสินใจว่าควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ คุณเริ่มมีอาการประหม่าขึ้นมาเหมือนกำลังสับสนในใจ ความรู้สึกตรงนี้เหมือนคุณน้อยใจนะคะ เพราะท้ายที่สุดแล้วคุณจะได้ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจน เหมือนสิ้นสุดความนิ่งเงียบ สิ้นสุดการรอคอย คุณจะได้เห็นการ take action จากเขา แต่เป็นพลังงานการ take action ที่มันอาจจะไม่มีการแสดงออกที่ชัดเจนมากนัก แต่เขาอาจจะพูดอะไรบางอย่าง หรือพิมพ์ข้อความอะไรบางอย่างบอกกับคุณ ส่งสัญญาณให้คุณได้รู้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะความรักครั้งนี้มันเป็นอะไรที่เหมือน เหมือนเป็นคนไทยเดียวกันมาเจอกันนะนิ่งกับนิ่งมาเจอกันเงียบกับเงียบมาเจอกันใครพูดก่อนคนนั้นแพ้อะไรประมาณนี้นะเหมือนกำลังเล่นเกมแบบไมค์เกมเล่นเกมประสาทกันอยู่เหมือนกันนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกยังไง เขาเข้าไม่ถึงคุณนะชาวราศีมีนคุณน่าจะเงียบเป็นฝ่ายที่เงียบไหมการที่ได้เจอคุณอ่ะเขารู้สึกว่าคุณได้ปลุกเขาขึ้นมาจากความเจ็บปวดกับความรักเก่าของเขาสิรักเก่าในอดีตเป็นไพ่เดทเจ็บปวดเหมือนตายทั้งเป็นเหมือนเขาปิดประตูหัวใจไปแล้วนะคะแต่การได้เจอคุณอ่ะมันเหมือนใจเขาฟูขึ้นมาค่ะเขามีความสุขมากนะคะเขารู้สึกยินดีในการมาของคุณเพราะคุณคือคนที่มาแบ่งปันความสุขให้เขานะคะเขาเชื่อในเรื่องของการพบเนื้อคู่นะคนคนนี้ เขาเชื่อว่าเนื้อคู่มีอยู่จริงแล้วเขาก็เชื่อว่าคุณน่ะเป็นเนื้อคู่ของเขาด้วยนะคะ การที่เขาเงียบกับคุณน่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่รักไม่มีใจแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องแสดงออกแบบไหนเขากลัวการถูกปฏิเสธจากคุณเท่านั้นเองแหละปัญหาของเขาน่ะกลัวการหน้าแตกกลัวการถูกปฏิเสธนะคะเขาก็เลยได้แต่ส่องนะคะส่องดูคุณหรือคุยกับคุณไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับตรงนี้นะคะก็จะได้มีช่วงเวลาที่ดีนะคะในการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กันมีการวางแผนใช้ชีวิตร่วมกันหรือเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจต่อกันมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะทีแรกดูเป็นความสัมพันธ์ที่มันห่างเหินมากเลยนะคะเหมือนดูอยู่ไกลๆอ่ะไม่เคยใกล้ชิดแต่ต่อไปก็อาจจะเปิดใจต่อกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะมามันเป็นความรักที่ดีค่ะของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะไม่มีอะไรให้น่ากังวลมากนักเพราะจุดที่เห็นขึ้นมามันเป็นไพ่แห่งความสุขนะคะเป็นไพ่ของการต่อสู้ด้วยการต่อสู้เพื่อชัยชนะต่อความรักครั้งนี้หรือการใช้ความอดทนในการแก้ไขปัญหาทุกอย่างร่วมกันเป็นความรักที่มามาหายหายนะคะเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกในความสัมพันธ์ใช่ไหมเขาเคยห่างไกลคุณไปเขาเคยเลิกคุณไปในช่วงเวลาหนึ่งนะคะคือเลิกขาดจากกันเพราะอาจจะด้วยทะเลาะกันความคิดทัศนคติไม่ตรงกันนะคะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ เมื่อเขาทำอะไรบางอย่างสำเร็จเช่นหน้าที่การงานของเขาสำเร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณด้วยนะคะจะเป็นความโชคดีในชีวิตของคุณนะเป็นไพ่8เหรียญขึ้นมานะคะคุณจะได้รับความโชคดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะทุกคนนะคะดวงความรักของสถานะของคนมีคู่ชาวราศีมีนลัคนามีนเป็นอย่างไรนะคะก็สำหรับคนมีคู่นะคะก็ ถามว่าโอเคไหมสิ่งที่คุณเป็นอยู่สิ่งที่คุณเจออยู่นะคะความรักครั้งนี้นะคะ เหมือนใช้เหตุผลต่อความสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลาไหมมันก็เลยดูไม่มีความเป็นธรรมชาติในการแสดงออกต่อกันเหมือนแสดงออกเพราะเงื่อนไขทางความรักว่าสามีภรรยาจะต้องแสดงออกแบบนี้ต้องทำแบบนี้นะคะมันเหมือนใช้บรรทัดฐานต่อความรักมากเกินไปก็เลยดูแข็งกระด้างดูแข็งทื่อมากเลยนะคะแฟนของคุณคนรักของคุณเป็นคนชอบทำงานเขาเป็นคนที่มีอุดมการณ์ต่อการทำงานนะคะเป็นคนเก่งมากนะคะวางแผนชีวิตเก่งทำอะไรก็ประสบความสำเร็จยกเว้นความรักที่เขาเริ่มไม่ถูกต้องเขาเหมือนเริ่มที่จะทีทใครไม่เป็นนะคะเขาเริ่มก่อนไม่เป็นเขาเป็นฝ่ายที่รอรับอยู่ฝ่ายเดียวก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ดูไม่เป็นธรรมชาติดูไม่มีความละมุนอ่อนโยนเลยนะคะแล้วบวกกับพวกคุณมีปากมีเสียงกันทะเลาะกันนะคะเรื่องของการนอกใจการหึงหวงการเข้าใจผิดกันก็ได้นะคะตัวเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่หวาดระแวงนะคะมาเหมือนตัวคุณอะอยากจะทำงานเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ตัวเขาไม่เชื่อว่าคุณทำงานมันก็เลยอาจจะมีประเด็นของการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะของชาวราศีมีนนะคะ ในดวงความรักตรงนี้ เดี๋ยวขออนุญาตดูต่อนะคะเป็นอย่างไร สำหรับดวงความรักไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาพลังงานของหนึ่งไม้เท้านะคะจะเป็นพลังงานของการ เหมือนอาจจะมีใครสักคนหนึ่งมาแทรกในความรักครั้งนี้นะเป็นไพ่ The Devil นะคะมือที่3การนอกใจนะคะหรืออาจจะเป็นความรักครั้งเก่าไหมคนเก่าๆในอดีตอยู่ๆก็วนกลับมาทำท่าทีที่หวงคุณก็ได้หรือหวงเขาก็ได้นะคะมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วทำให้คุณเกิดความหวาดระแวงเขาก็ระแวงต่อคุณแล้วก็เลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างนิ่งต่างเงียบไม่มีการอธิบายหรือการปรับความเข้าใจอะไรต่อกันเลยนะคะแล้วทีนี้กาลเวลาจะเป็นสิ่งที่เยียวยาความรู้สึกของทั้งคู่นะคะไพ่6ดาบขึ้นมา6ดาบคือการให้เวลาเป็นสิ่งที่เยียวยารักษาใจของทั้งสองคนนะคะอาจจะนิ่งเงียบหายไปทำงานนะคะพอทะเลาะกันแล้วก็ไม่อยากจะต่อปากต่อความนะคะเดี๋ยวมันเละเทะไปมากกว่าเดิมก็เลยต่างคนต่างหายไปทำงานก่อนเหมือนรอให้อารมณ์เย็นมากกว่าเดิมนะคะพร้อมกับมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามาพออารมณ์เย็นแล้วอาจจะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะเพราะรักครั้งนี้น่าจะห่างกันไปนานมากนะคะแยกย้ายกันไปนานมากๆแต่มีเกณฑ์ว่า จะได้กลับมานะคะ return กลับมาเพื่อที่จะพูดคุยต่อกันนะคะมาด้วยความที่รู้สึกว่าโอเคเราตัวใหญ่ในเรื่องของการเงินและเรามีความพร้อมในเรื่องของการเงินนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะพลังงานของ Justice นะคะ แล้วก็ไพ่เก้าไม้เท้า The High Priestess เขาไปไหนจากคุณไม่ได้ เพราะหน้าของคุณเนี่ยไปวนเวียนอยู่ในจิตใต้สำนึกของเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ คิดถึงคุณนะเขาคนคนนี้ค่อนข้างจะคิดถึงคุณนะคะ อาจจะสนใจนะคะอยากรู้เรื่องราวของคุณแต่ไม่กล้าถามก็เลยได้แต่ส่องมองว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะเขากำลังมีการวางแผนที่จะกลับมาในชีวิตของคุณนะคะ อยากจะกลับมาให้พูดคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวหรือว่าขอโอกาสในการเริ่มต้นต่อความรักครั้งนี้ใหม่อีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมเพราะว่ามันเป็นความรักที่เขาคาดหวังกับคุณไว้เยอะเหมือนกันเขาคาดหวังว่าจะได้รับคำตอบ say yes นะคะคำตอบไปในทางที่ดีที่ควรจะเป็นนะคะแล้วก็เขาหวังว่าคุณจะลืมในเรื่องของความผิดพลาดของเขาไปหวังว่าคุณจะไม่พูดถึงสิ่งนั้นเหมือนคุณผ่านมาแล้วอยากให้คุณเหยียบความเจ็บปวดตรงนั้นเอาไว้ไม่ต้องรื้อฟื้นได้ไหมเขาอยากให้เราไปข้างหน้าไปด้วยกันนะคะท่ามกลางความมืดแสงสว่างแห่งตะเกียงเนี่ยนะคะคือความรักของเขาคือกำลังใจอะนะคะอยากให้ไปด้วยกันนะคะจับมือกันไปข้างหน้านะคะไม่อยากให้กลับมามองว่ามีประเด็นอะไรต่อกันแล้วเธอทำผิดกับฉันแบบนั้นแบบนี้เขารู้สึกว่าเขาอายต่อความผิดพลาดนะคะเขาจะง้อคุณนะคะของชาวราศีมีนเขาง้อคุณด้วยแหละนะคะคนนี้เป็นชาวทางไกลเนาะต่างชาติได้หรือว่าอาจจะ เข้ามาปรึกษาหารือผ่านโอกาสของการทำงานเอาเรื่องงานมาเป็นข้ออ้างนะคะในการที่จะพูดกับคุณนะคะสื่อสารความในใจอะไรกับคุณต่างๆนะคะ ในตรงนี้นะคะไพ่ The Magician ขึ้นมานะคะเขาอยากกลับมาเป็นที่หนึ่งในใจของคุณน่ะนะคะเขาไม่อยากให้คุณปันใจไปให้กับคนอื่นเลยนะคะเขาเคยน้อยใจคุณด้วยนะคะที่คุณคอยพูดถึงแต่คนอื่นให้เขาฟังทำไมคุณไม่ชมเขาบ้างทำไมคุณไม่ยอเขาบ้างนะคะหรือว่าเขารู้สึกละอายแก่ใจด้วยกับการที่เขาเคยว่าคุณนะคะตำหนิคุณพูดถึงคุณในด้านที่ไม่ดีดูถูกคุณก็ได้คือเขารู้สึกละอายแก่ใจกับความผิดพลาดในตรงนั้นลงไปสิ่งที่เห็นขึ้นมาไพ่8เหรียญพลังงานของ8เหรียญนะคะการกลับมาอยากจะทำหน้าที่อยากจะชดเชยความรักที่เคยสูญเสียไปนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะได้ความรักกลับมาได้แฟนเก่ากลับมานะคะแต่เป็นแฟนเก่าที่มาในเวอร์ชั่นใหม่ใหม่มากที่เหมือนไปรู้ว่าเหมือนเขาหายไปใช้ชีวิตนะคะแล้วเราได้รู้ว่ามันไม่มีใครอ่ะที่จะซื่อสัตย์อ่ะจงรักภักดีเท่ากับคุณแล้วอ่ะนะคะนอกนั้นคือหักหลังเขาไปเจอคนหักหลังคนในครอบครัวญาติพี่น้องนะคะ คนใกล้ตัวทำเขาได้การงานนะคะในออฟฟิศในบริษัทของเขาก็หักหลังเขาเช่นเดียวกันทุกอย่างดูแบบ มันดูแย่ไปหมดเลยความรู้สึกของเขาเริ่มตาสว่าง นะคะเริ่มมองย้อนกลับมาหาคุณคนที่เคยทำดีคนที่เคยซื่อสัตย์จงรักภักดีกับเขาแล้วเขาทิ้งไปได้อย่างไรนะคะตอนนี้หูตาสว่างมากตอนนั้นเขาเลือกงานเขาเลือกหัวหน้าเขาเลือกผู้บังคับบัญชาหรือเลือกครอบครัว ฝ่ายพี่น้องของเขานะคะแต่ณตอนนี้เขาหันกลับมาเลือกคุณแล้วเขาต้องให้เขาไปเจอประสบการณ์ด้านร้ายจากคนอื่นนะเขาถึงจะตาสว่างนะคะเพราะนั้นในเกมความรักของคุณ เขาขอแค่ว่าอย่าพูดถึงเรื่องราวเก่าๆได้ไหมอายนะคะสำนึกผิดไม่ทันอะไรประมาณนี้นะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีชัยชนะต่อความรักนะคะจะได้พูดคุยสื่อสารหรือการเปิดตัวต่อสาธารณะนะคะว่าเป็นแฟนกันเป็นคู่รักของกันและกันนะคะเป็นการกลับมาที่เขายินดีที่จะปรับตัวเข้าหาคุณเขาเตรียมพร้อมทุกอย่างนะคะเขารู้สึกสำนึกผิดที่สุดละกับการทำอะไรที่มันเคยผิดพลาดต่อในความสัมพันธ์นี้ไปอาจจะทั้งนอกใจหรือไปเชื่อคนอื่นเยอะไปขาดความหนักแน่นนะคะแต่แล้วโชคชะตานะคะจักรวาลก็เหวี่ยงเขากลับเข้ามานะคะให้เขากลับมาทำหน้าที่คนรักกับคุณเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ที่ดูเลิศมากนะเขากลับมาเป็นคนใหม่ที่ดีมากๆนะคะแล้วก็ดูมีท่าทีว่าคุณจะให้โอกาสเขาด้วยแหละนะคะเพราะว่าคุณก็รักเขาอะคุณเป็นคนที่รักคนยากแต่ถ้ารักแล้วคุณเต็มที่มากกับความรักนะคะนี่คือดวงของชาวราศีมีนนะคะประจำ ไตรมาสที่4ของปี 2567 โค้งสุดท้ายของปีนะคะก็ทายมา 12 ราศีนะคะชื่นใจนะคะว่า 12 ราศีคือดวงเริ่มฟื้นขึ้นมาเริ่มดีในช่วงปลายปีหมดทั้ง 12 ราศีเลยเป็นอะไรที่แอบประหลาดใจแอบทึ่งนิดนึงนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะก่อนจากกันไปขออนุญาตขายของนิดนึงนะคะ สีผึ้งก็กลับมาแล้วนะคะทุกคนนะคะหมดไปช่วงเวลาหนึ่งนะคะกลับมาแล้วนะคะตัวนี้นะคะอย่างที่ครูทุกคนเห็นก็คือเป็นสีผึ้ง เศรษฐีเงินล้านนะคะผ่านการปลุกเสกด้วยพุทธคุณนะคะทางพม่าโบราณที่สืบทอดต่อกันมานะคะอันนี้ขออนุญาตไม่เปิดเผยในเรื่องของพิธีกรรมอะไรมากนักนะคะแต่ว่า ปลอดภัยแน่นอนบริสุทธิ์แน่นอนนะคะ จะสำหรับตัวนี้จะไว้ทาริมฝีปากนะคะในเรื่องของการเสริมวาจาเรียกทรัพย์เรียกลูกค้าการค้าขายร่ำรวยนะคะมีเงินมีทองหรือการมีโชคลาภเข้ามานะคะใครที่เป็นเจ้านายหัวหน้ากิจการเป็นกลุ่มเซลล์คุณใช้ได้พ่อค้าแม่ค้าก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะจะขายของดีนะคะลองนะคะลองเปิดใจดูจัดโปรให้นะคะอยู่จาก 1,999 บาทเหลือเพียง 599 บาท พร้อมเป็นโปรฟรีค่าส่งให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ราคาค่อนข้างสูงเพราะด้วยการบรรจุให้เต็มตลับนะคะด้วยแพคเกจจิ้งเป็นตลับเนื้ออัลปาก้าด้วยนะคะ ก็เลยค่อนข้างจะมีราคาที่สูงมากนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ สีผึ้ง Passion Love นะคะ เป็นรูปหัวใจนะคะ เอาไว้เสริมเสน่ห์ เสริมความรักดึงดูดความรัก ดึงดูดเนื้อคู่ไว้สำหรับการเจรจาในด้านของความรักความสัมพันธ์ อยู่ที่ 499 บาทนะคะ ตัวนี้เราไม่ได้เล่นของให้ใครมารักเรานะ แต่เป็นพลังงานของการดึงดูดละกันเนาะนะคะ สร้างความมั่นใจนะคะ เราทาไปนะ สามารถใช้ทาแทนทาลองลงริมฝีปากนะคะ ลงพื้นก่อนทาลิปสติกสีต่างๆได้นะคะ เพราะว่าสีค่อนข้างสวยมากนะคะ แล้วก็ในนี้จะมี เบี้ยแก้นะคะ เบี้ยแก้เป็นเครื่องรางนะคะสำหรับการป้องกันไสยศาสตร์นะคะ ป้องกันอาถรรพ์คุณไสยมนต์ดำนะคะ ในเรื่องของลมเพลมพัดนะคะ ใครที่ชีวิตติดๆขัดๆนะคะ ไม่รู้สาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ อยู่ๆมันก็ร่วงตุ๊บไปหมดเลย การเงินก็ติด การงานก็ติดนะคะ ถูกใส่ร้าย ทุกอย่างดูย่ำแย่ ลองบูชา เบี้ยแก้ตัวนี้ไปพกติดตัวดูนะคะ อาจจะช่วยแก้ไขนะคะ ด้วยอำนาจแห่งพุทธคุณของการปลุกเสกผ่านเบี้ยแก้ตรงนี้อาจจะช่วยนะคะ ช่วยให้คุณพลิกฟื้นขึ้นมา ช่วยผ่อนคลายบรรเทาจากร้ายให้กลายเป็นดีได้นะคะ อยู่ที่ 399 บาทโปรฟรีค่าจัดส่งเช่นเดียวกัน แล้วก็มีเหรียญพญาครุฑแล้วก็พระศิวลีนะคะ ใครที่สนใจเนาะ นะคะจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าเป็นเหรียญพระครุฑกับ พระศิวลีนะคะ 499 บาทฟรีค่าจัดส่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นสีทองนะคะ สวยมากเลยนะคะ อ้อก็แอบเก็บไว้องค์หนึ่งเหมือนกันนะคะ พระศิวลีนี่คือบูชาสำหรับการค้าขายมีกินมีใช้ไม่หมดนะคะตัวอ้อก็บูชาแล้วสวดพระคาถาท่านอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆในการติดตามสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ